สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ แอดไลน์มาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับนกนางนวลไบรตัน เจ้าถิ่นของโอเลกุน่าโซชา ตอนนี้ยังรั้งรองจ่าฝูง ผลงานในลีก เก้า นัดหลังสุดไม่แพ้ใคร แต่คืนนี้จะไม่มีอองโตนี่มาซิยาวที่ยังบาดเจ็บ แต่ข่าวดีมาคัสแรชฟอร์ดกับเมสันกรีนวูดกลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้วอยู่ที่ว่าโซชาจะจัดออกสตาร์ทตัวจริงหรือไม่ขณะที่บรูโน่เฟอร์นันด์พร้อมเป็นจอมทัพเหมือนเดิม ส่วนผู้มาเยือนของกุนซือเกรแฮมพอตเตอร์ ตอนนี้รั้งอันดับ สิบหก ของตารางอยู่เหนือโซนตกชั้นแค่ หก คะแนน แต่ผลงานในลีก สอง นัดหลังสุดชนะรวด คืนนี้แนวรุกยังฝากความหวังไว้กับเรนโดทอสซา นิวโมเป และแดนนี่เวลเบก อดีตเด็กเก่าปีศาจแดง เมื่อย้อนดูสถิติปีศาจแดงค่อนข้างจะเหนือกว่าชัดเจน ผลงานเจอกัน สี่ นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกชนะรวด อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้ผลงานในโอลด์แทฟฟอร์ดไม่ค่อยดีนัก ขณะที่ไบรตันต้องการคะแนนเพื่อดิ้นรนหนีตายสุดชีวิต ผมมองว่าคืนนี้ไบรตันมีดีพอที่จะบุกมาสร้างเซอร์ไพรส์ยันเสมอหรือเต็มที่ถึงแพ้ก็แพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอน ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.